ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม FC คนใดเข้ามาแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับผม ตามไปเบิ่ง แม่หอมหวนขอแนวทางนะครับผม
ตะเคียนทองจ้ะตะเคียนทอง จ้าตะเคียนทองค่ะ
เอาผู้ใดเขามากค่ะตั้งจิตอธิษฐานขอไปน้ำขัน
สิได้เอาผ้าเจ็ดสีมานี่เจ็ดแสงพวงมาลัยลอยเก่าพวงเด้อเด้อแม่เด้อบา
พวงมาลัย109พวงค่ะ
109พวง109พวงแล้วก็พร้อมทั้งผ้าเจ็ดสีมานี่เจ็ดแสงมาถวายแม่ตะเคียนขั้นใดงวนนี่เป๊ะเป๊ะ ให้เขียนใส่ถูกไว้แล้วมันยัง บ่ได้ตียากมันเห็นคักๆเนาะได้ไปนี่
สามตัวเข่งๆนี่นะแม่ครู
ตัวเคียงๆเขาถวายตัวเงินแล้วเขาจะออกมาเบิ่งก็ได้
อ๋อจุดไว้
จุดไว้จุดไว้เด้อแม่เด้อ
ได้มันจะตัวยืนมันนั่น
โอ้ต้นตะเคียนเนาะค่ะแม่
ตะเคียนเด้อ
แม่ตะเคียนทองนะครับเนาะ
บารมีมาก
คนละมุมคนละมุมคนละ
เต่าไห้เลยนะแม่ตะเคียนนี่เราเขียนใส่ถูกให้ลูกให้หลานสามตัวบาบนไว้พวงมาลัยลอยเก่าพวงพร้อมทั้งผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงแม่
ผ้าแดงผ้าแดงเด้อเม็ดละ3 เม็ด
วันที่
ผ้าแดง
เพิ่นจะได้แต่ผ้าแดงอันนี้ อันนั้นบนบ้านเพิ่นนี่เพิ่นนี่เพิ่นได้แต่ผ้าแดง
อ๋อผ้าแดงค่ะ
แดงแล้วก็ให้บริวารน้ำลาย
แม่ผู้
บริวารเพิ่นก็หลายเนาะ นี่เราจังเบิ่งเด้อบาทนี่จังลุ้นไปนำกันเดี๋ยวแม่ครูไปเฮ็ดต้น
ไปนำกัน
เงินให้ปู่ก่อนต้นผ้าป่า
สำหรับเลขธูปนะคะ
คนยิ้มคนนั้นก็ด้วยนะครับ
นี่ก็คือต้นตะเคียนนะคะ ตะเคียนต้นเป็นนะคะพี่น้อง FC เด้อ ตาด้วยค่ะตาด้วย
ครับเด้อ แม่ตะเคียนทองต้นสีโหดไป
เพิ่นจะได้ผ้าสีแดงค่ะ อยากได้ผ้าสีแดง
จะเจาะทุกจุดทุกเกียรของ
ต้นตะเคียนทอง
ตะเคียนเป็นนะคะ
ตะเคียนเป็นๆเลย นี่นะเพิ่นคอยอยู่
เดี๋ยวรอสักครู่
เห็นหัวออกมาแล้ว
อยากได้ผ้าสีแดงค่ะพี่น้อง FC
เพิ่นบ่นไว้จักผืนครับ
109 ผืน
109 ผืนนะครับ
109 ผืน
ทางวันนี้ได้โชคได้ลาภเด้อ
8มาค่ะ
8มาแล้วครับผม
8มาแล้วป่ะครับ8มาแล้วนะครับ
8มาแล้วค่ะ โอ้โห ไปอย่างรวดเร็วเลยใช่ไหม ไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
ครับ
เพิ่นให้อย่างเร็วเลย
อย่างเร็วเลย
เพิ่นไห่นะครับโอ้8มาแล้วนะครับสวยงามนะครับ เลข8สวยงามนะครับ
ค่ะ เอากล้องไปใส่ไฟแล้วก็ฝน <laughs> ลมก็พัดแรงสงสัยมือเสานี่ฝนตก
ครับ
8มาอย่างสวยงามค่ะชัดแจ๋ว จุด ที่วัดนะคะเนาะแม่ครูเป็นวัดต่อให้แม่ครูเป็นเดินทางมาทำบุญ8มาค่ะ8มา แจมๆเลยมันว่า
8งามๆเลยครับไปดู ถ่าเบิ่งถ่าชมไปน้ำกัน ผู้ใดก็เห็นตัวดีอยู่ ต้นเพิ่นบ่เนาะ
สักครู่ ใกล้แล้วค่ะ
โอ้นะครับแต่จะมีบริวารหลายตั้งกันหลายต้นนะครับเนาะ นี่นะครับแต่มีบริวารตั้งกันหลายต้นนะครับต้นตะเคียนนะครับ
คือเป็นหัวคือเลยเนาะมานี่เนาะ
ตัวไหน
คือแล้วคือแล้ว
คือยังไง
ตัวแรกมา
คือตัวเลขเนาะคือตัวเลข
คือตัวเลข
โอ้87
87นั่น
87ค่ะท่านผู้ชมป้าโธ่คักแน่มา8
คันเป็น87นี่คือคักครับวันนี้
ใช่ไหม คักแน่คักแน่งาม เขียนให้ยังงาม
87คือเป็น
87เด้อพี่น้องเด้อ
ชัดเจ้า
ครับผม
ปานเขียนเอา
ตัวเลข87แล้วนะครับ
มารุ่นตัวที่3เนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ตัวดำงามงามพี่น้อง
ดำเข้ม เขียนให้ยังงามเลย
ก็ต้องไปตีไปแปลเป็นตัวเรื่องยากนะครับเนาะ
งาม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  อีกนิดเดียว อีกอึดใจเดียว ได้แล้ว87
87มาแล้ว
เดี๋ยว
จังหอม
อีกสักครู่
องค์ปูคนปั่นเองเนาะ
87นะครับ FC ครับ
เดี๋ยวจะภูมิเพิ่นนะครับเนาะเจ้าแม่เพิ่นสิให้ตัวใด
อีหยังมันก็เป็นไปได้
เพราะว่าแม่ผู้เพิ่นมาให้มาเขียนใส่ไว้ในถูกนี่นะครับเนาะสำหรับตัวเลขที่เพิ่นมาขอไว้นะครับเนาะ
พวงมาลัย190บ่190ขึ้นแม่นบ่
109 109
ผ้าแดง
109
9ผ้าแดง109นะครับ
แดง109
เพิ่นจะได้ผ้าแดง
บ่ต้องมาซองให้ยากพี่น้อง
มาต้องซองเลยได้เป็นโตเลย
เอาเป็นโตไปรอดเข่งๆไปเลยนะครับเนาะแสดงว่าต้องเข้า
เอ้าบ่แม่นๆคือว่าอยู่ดิ
หืมหัวว่าละบ่
หัวมาแล้ว หัวเก่าหรือหัวหกตัวนี้ เดี๋ยวมันคือ
3 3
โอ้
3บ่
หืม
คิดว่า3
ว่า3เอาลุ้น
ลุ้นไปด้วยกันอีกสักครู่
มีหัวแล้วล่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
หัวตัวสุดท้ายมาแล้วนะครับ
เออ8เลยเลี่ยงเฮี้ยงกันอีกเลยนี่คักแน่คักแน่
เฮี้ยงกันได้บ่
สิเฮี้ยงกันคือปัวดิ
แปด
แต่จุดโอ้ยคัก
คือเลยครับ
แต่จุดที่
โอ้ย
แม่ตะเคียน
เรียนทางเดียวเท่านั้น
ที่ว่าห่าง
โอ้
ตัวไต่ห่างก็เนาะระวัง8กับ7ตัวไต่คือห่าง
ค่ะ
ห่างช่องคู่เพิ่นนี่8บ่
โอ้ยคักแน่เลย
ปูบอกเลขเพียงเพียงกันที่ว่าแม่น88
เออเพียงเพียง
อุ้ยตื่นหมด
โอ้ยเกือบลูกแลน
เพียง
นะครับ
8อีหลี
คักแน่
โอ้ยซื้อจังใดก็ถือเด้อบัดนี้นี่
7 8เพียงกันเพียงกันสองลอง
878
โอ้ยคักชัด
สองตัวก็78 87เท่านั้นแล้วบัดนี้
ค่ะได้มาแล้วเลขแม่ตะเคียนสวยงามมาก
78
878นะครับ878นะครับ
อย่างงามเลยครับ
ค่ะ
ครับผมแย่งกันซองรองเลยพี่น้อง
แย่งกันซองรอง
อย่าลืมเด็ดขาดนะครับเนาะ
เหลือเชื่อค่ะ
878
878
หรือว่า878ที่เรา
เหลือ
เนี่ย
878ขึ้นบน
นับไต่ขึ้นเทิงกับ878นับเทิงลงไต่กับ878
เออ
887เป็นนะ
เออมันบ่ได้ตียาก
เนี่ยกับจังลอง
พี่น้องเอ้ย
เอาเฝ้าผู้ใดก็ได้ลมจะลุก มีแค่นี้
มาแล้ว
ชัดเจ้าอย่างงามเนาะค่ะเนาะ
มีเทียเดียวนะครับเด้อแบบ
แม่คู่หอมหวนนะคะเด้อเพิ่นจุด
รอบที่สองก็สิเป็นงวดนาพุ่นแล้วครับ
บ่ต้องคิดหลายเนาะมีแค่นี้ครับ
เทียนี่
ขออนุญาตเบิ่งใกล้ๆนะครับเด้อ
ครับผม
ครับผมเบิ่งเลยครับวันนี้
โอ้นี่นะครับ
สิพา FC
ครับผมก็ได้มาแล้วเนาะครับผมสำหรับแนวทางแม่หอมหวนจุดขอแม่ตะเคียนเนาะครับผมคือได้มาเนาะครับผม878เนาะครับผม878แม่หอมหวนจุดขอแม่ตะเคียนเนาะครับผมอ่ะลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ได้หาแนวทางให้กับ FC นะครับผมวันที่1นะครับผมวันที่1ตุลาเนาะครับผม ครับผมบาดนี้ก็สิได้ตามแม่หอมหวนไปถวายเงินเนาะครับผมถวายเงินวัดอยู่วัดนะครับผมก็รอติดตามไปอีกช่วงหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวโชคสิตามแม่หอมหวนไปอีกนะครับเนาะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับเด้อโชคพารวยค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ